ออมสินในภาพรวมใหญ่เวลาบอก social bank ทำอะไรเนี่ยหลักๆก็คือ 1 การดึงคนเข้าสู่ระบบก็คือคนส่วนมากเนี่ย เราไม่มีปัญหานะจบมา ทำงานปุ๊บมีบัตรเครดิตเลยอันนั้นน่ะ มีสินเชื่อเลย
อืมถูกต้อง
บัตรเครดิต แต่คนจนคนฐานรากพ่อค้าแม่ค้าคนขับมอเตอร์ไซค์อาชีพรับจ้างฟรีแลนซ์
อา อิสระ
หมอนวดพวกนี้เขากู้เงินไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่มีฐานเงินเดือนที่จะเอามาขอสินเชื่อได้
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เวลาต้องการใช้สินเชื่อก็นอกระบบเราก็ต้องพยายามดึงคนส่วนนี้เข้าสู่ระบบให้ได้มาก
ครับ
แบงก์ปกติเชิงพาณิชย์เขาก็ต้องระวังเราก็ต้องระวัง100 คนมาเราจะปล่อยสินเชื่อได้ทั้ง100 คนนะเป็นไปไม่ได้
อา
เพราะว่า คุณเป็น NPL แล้วหรือคุณสุดจริงๆเราก็ไม่สามารถให้ได้เพราะว่าสุดท้ายเราต้องคืนเงินฝากให้ทุกคน
ครับ อืม อา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงเหมือนกันเพียงแต่ว่า แทนที่อาจจะอนุมัติได้จำนวนหนึ่งเราก็ดึงความเสี่ยงให้อนุมัติได้ ลึกขึ้น ช่วยคนได้มากขึ้น
เงื่อนไขอาจจะผ่อนปรนบ้างในบางข้อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือโฟกัสกับคนที่ไม่เคยกู้ได้เลยคนกลุ่มนี้กู้ไหนก็กู้แบงก์ไหนกู้สถาบันการเงินไหนก็
แบบนี้ไหมครับ เพื่อทำให้
ลำบากแน่
กลุ่มเป้าหมายนี้เนี่ยธนาคารต่างๆไม่เคยพูดถึงเขา
มันขาดทุนครับ
เขาเองก็ไม่เคยรู้ว่าจะต้องมาคุยกับธนาคารยังไงแต่ออมสินก็กล้าประกาศว่าเราจะให้เงินกู้กับคนที่ไม่เคยกู้ได้
อย่างที่บอกโครงการนี้ขาดทุนแน่นอน NPL ประมาณ 25% อย่างเช่นปีนี้ก็หวังว่าจะปล่อยได้ประมาณ 300,000 ราย
โอ้เยอะ
ครับ 300,000 รายก็รายละ 10,000 ถึง 20,000 บาทโดยหลักการก็ไม่มีอะไรง่ายถ้าคุณสามารถผ่อนได้
ครับ
10,000 บาท
ครับ
12 เดือนจากนี้ไปคุณจะกู้ที่แบงก์ไหนก็ได้ เพราะคุณมีประวัติแล้วจากที่ผ่านมาไม่เคยสร้างประวัติได้
อา
แต่ว่าถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยกลุ่มนี้ จะเข้าสู่ระบบการเงินไม่ได้เพราะจะกู้ไม่ได้เพราะไม่เคยมีประวัติ
ถูกต้องเลย
แต่แน่นอนทำอย่างเงี้ยมันจะมีจำนวนมาก 20% 25% เป็น NPL
อา
อันเนี้ยต้องเอากำไรจากธุรกิจใหญ่ มาโปะแต่ก็จะช่วยคนได้อย่างน้อยก็เฉพาะโครงการนี้ก็สัก 300,000 คน